อ๋ออุทยาน ผักปั่นอุทยาน
ผักอะไร
เส้นนี้ไป
จะผักอะไรไปปั่น
ใช่ไหมค่ะ
ผักปั่นไม่แอบเอามายาลาบยักใส่เข้าไปด้วย
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้
เออ
ยังจริงเนื้อเนี่ย เอาจริงเดี๋ยวติดใจเอาแต่วันนั้นน่ะ
เออเออวันนั้นรถมันยังไงดีดีจังเลยวันนั้นอะวันนั้นเอารถอย่างวันนั้นอะเออ
กินแล้วกินแล้วไม่แห้งเหมือนกันนะ
เออ เอารถอย่างวันนั้นอ่ะโอ้โห
ไปได้เลยนี่รถขวางอยู่อ่ะ
ได้
ไหนรถขวาง
ยังไง
มันก็ขวางมันแต่ไหนได้ตัวนี้อยู่เงี้ย
ไม่เขาเขายื่นออกมาอีก
เออทำเป็นกลางก้ามอย่างนี้แหละไอ้ตัวนี้ อะไรก็ไม่ได้เรื่องหรอกกลางก้ามเฉย
การการรถใหญ่
เคยรู้จักกันไหม
การรถใหญ่เข้ามา
นั่นขยับออกมานั่นนะโอ้โหเลยห้อยห้อยไม้นั่นนะ
รถใหญ่เข้าไม่ได้ รถใหญ่ไม่สูงคนมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาจะมาเข็นเอาเรือลำใหญ่ลำนี้คอยดู
เดี๋ยวรอผู้ว่าคนใหม่นะ
เนี่ยลำเนี้ย
ขอทานก็ให้ขอทานลองของกันสิ
เออเดี๋ยวเขาได้ยินนะ
เดี๋ยวเดือนหน้านะเดือนหน้ามา
เขาไปเล่นทำที่สารกลาง
อืม
ลุงเทียนไปช่วยด้วยค่ะลุงเทียนมาแล้ว
มีนา
บอกโอ้โห
เทียนมาเมื่อวาน
เบียร์เขาถ่ายรูปสวยมากเลยอ่ะ
โน่นน้ำขึ้นมาแล้วนั่นน่ะ
เรือลอยฟ่องเลย
แต่ยังสู้นี่ไม่ได้อันนี้สูงอันนี้สูงกว่า
นี่สูงกว่าอยู่เยอะ
มันยังไม่มีพายุเข้าเลยนะมันเจอ มันเจอหางหางเจอแบบว่าไม่เต็ม
ขนาดหางมันนะเนี่ย
ค่ะยังไม่ใช่เต็มเต็มไม่ใช่หรอกพายุ
โอ้ยถ้ากว่าพายุตัวเต็มมันมาทางนี้มันลงไง เออตัวจริงมันมาทางนี้มันก็ลงแล้วมันไม่เป็นไร
ไปซ้ายไปขวา
โอ้โหไปถ้าไปขวาเนี่ย adventure นะเนี่ย
ป่าแน่นมากเลยป่า ต้องแหวกจักรยานมาต้องแหวกป่าเข้าไป
ใช่ค่ะไผ่เยอะไงคะ
ไม้
ไม่ไผ่หรอกมันทั้งไอ้ไอ้โคคานทั้งไอ้ น้ำไอ้น้ำเหี่ยวเหี่ยวแล้วก็ทั้งไอ้ พุทราทั้งอะไรโอ้ย เยอะเลย
เนี่ย สมุนไพรเยอะที่อะไรป่ายางอะไร
ทางทางบทเที่ยวสามวันเป็นป่าไง
โอ้ไอ้นี่เราดีเนาะเงียบไปเป็นปีเลย
ดีดีแล้วค่ะไม่ต้องมี ให้บริการ
เป็นปีไม่ได้ใช้บริการเลย เออดีจังเลย
ตามตามนโยบายค่ะ
ปีก็ปะไง
ฮะ
ปะดาคุณแล้วก็อะไร
โอ้ยตั้งปีแล้ว
งามบุญ
งามบุญงามบุญไม่นานนี่
มีงามบุญมาแทรกหน่อยหนึ่ง โอ้ไปได้ไหมล่ะ
ลงไปเข็น
โอ้ย
ลงไปเข็นปูนจะปูนลงไปเข็นคนเดียว
คุณไปเล่นน้
ตอนนี้ลูกด็อกเตอร์
เราใหญ่กับเพื่อน
ลองทายที่เนี่ยพ่อหรือแม่จะได้ด็อกเตอร์ก่อนกัน สงสัยพ่อไม่เอาถ่านแล้ว
ขอบายแต่ขอโทษแล้ว โทษมาก
พามีกุญแจเปล่า
มีมีมี
คนเปิดให้
ได้ปอโทมาเอาเก่งแล้วเนาะ
ตอนตอน
กางเขนล่อแล้วกางเขนล่อแล้ว
เด้อ
เป็นสมัครเรียนโท
เกี่ยว
ปรากฏว่าลูกสาวไหว้ปลอกปลอกแม่ขอร้องแม่ขอร้อง อย่ากรุณาอย่าไปอย่าไปเรียนเลยนะแม่ขอร้องขอร้อง
ตอนหนูเรียนนิด้าหนูเรียนง่ายมากเลยเพราะเวลาจะสอบหนูมาคุยกับพ่อท่าน คุยถามเนี่ยถามเรื่องทศพิธราชธรรมก็คุยกับพ่อท่านแล้วก็เอาไปต่อทุกเรื่องเลย
ำง่ายเลย
ง่ายเลยไม่ต้องดูหนังสือเท่าไหร่อ่านพอเข้าเขาเท่านั้นเอง
ไม่จะทำให้ยังไง ทำวิทยานิพนธ์อันอื่นเรียนไม่ก็กลัวหรอกกลัววิทยานิพนธ์ มันต้องหาสิ่งห้างอิงอะไรต่ออะไรโอ้
ตื่นเต้นเหรอ เหรอ ถ้าหนูใส่แพมเพิร์สไหม
บายบาย
ได้
โอ้เนี่ยนะมัน จุ่มอยู่ข้างหน้าเนี่ยไปบ่ได้เนี่ยนะทหารเป็นยามอยู่เต็มเลยนั่นน่ะ
มันขวางมันชุมชนชุมชุมนุม
ชุม
ชุมนุมประท้วง
ปิดถนน
ปิดถนนอยู่แล้วอ่ะ
อาบน้ำนั่น
ชุมนุมประท้วงปิดถนนเลยเว้ย โอ้เว้ยพวกนี้เรียนแบบสามนิ้วเว้ย นั่น โอ้เรียนแบบสามนิ้วเว้ยพวกเนี้ย
เก่งจริงอย่าอย่าบินดิ เก่งจริงเก่งจริงอย่าบินหนีนะ
มันมาเยอะเลยเนี่ยนะ
โอ้โห
เขาจะจน
ลงมาใหญ่เลย
อ้าวกลับกลับสายกลับเนี่ยไปไม่ได้เนี่ยนะ
อ้าว
เขาประท้วงอยู่เนี่ยนะ นั่นน่ะเต็มอยู่น่ะ
นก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 
ว่า
เข้าไปใกล้ๆดู
แต่เมื่อคืนนี้คุณสนธยานเขาเครียดมากเลย
โอ้เล่นน้ำอยู่ โอ้นกกระจอกฝูงนี้แหละที่ทำรังอ่ะ
นั่นน่ะเล่นน้ำเฉยเลย
เล่นน้ำแค่นี้นะ
โอ้สุข สนุกกันใหญ่เว้ย
น้ำน้ำน้ำ
ระวังน้ำเหยียบ
เฮ้ย
น้ำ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 
ระวังเนื้อระวังเนื้อ
น้ำ
เนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหระวังเนอะ
เข้าข้าง
ระวังระวังระวังนะ
เดี๋ยวจะขาด
เออ
ตัวใครตัวมันนะ
เราดึงอะไรนี่ลงมากัน โอ้ไปยาก แป๊บนึงครับให้ผมลงก่อน
เราไม่มีไม้กายสิทธิ์
ไปลงใกล้ๆเลยนะ
นี่ น้ำทั้งนั้นเลยพี่
ได้สิ
แล้วก็มีมดด้วย
ระวัง ระวัง
ดึงอันนี้ค่ะดึงอันนี้ลงมาได้ดึงนี้มา
ก็ห้ามเข้านี่ห้ามรถเข้าอ่ะ
เอาออก
ไม่เป็นไรขอบคุณ ไม้กายสิทธิ์
ระวังน้ำเด้อระวังน้ำเด้อ
แต่ว่าหลังบ้านหลังเรามันแย่
นี่ขึ้นมาถึงนี้แล้วน้ำ
ที่ตรงปากน้ำอ่ะที่อาให้ดูอ่ะ
น้ำขึ้นมาถึงนี้แล้ว
ตรงนี้จะเข้าคำกลางก่อน คำกลางจะเข้าตรงบริเวณนี้ก่อน
มันน่ะเมื่อวานนี้มาสวน
สวยจัง
ลุงชาญ ลุงเจ้า
ฝั่งนี้มันขึ้นแล้วฝั่งนี้มันออกไอ้รวงแล้วเนี่ย เป็นเมาแล้วนี่
เนื้อนกกระจาบถึงมาไง
เนี่ยเป็นเมาแล้วเป็นข้าวเมาแล้วเนี่ย
นั่นเลย
นี่แหละนกมันก็ชอบอะเด้
มาเฝ้า
เนี่ย
หลังรับแขกจะรับแบบนี้
นกมันก็ชอบ
ขาดแล้วถนนขาดแล้วตรงนี้
นาของฝ่ายตรงข้ามเขากำลังออกรวงข้าวสวย
ผมว่าปีหน้ามาไม่ได้
เรามีแต่หญ้าเต็ม
ฝ่ายตรงข้ามคือชาวบ้านเหรอเสื้อแดงเหรอคะ
เออฝ่ายตรงข้ามเสื้อแดง
ไหน
ไม่ใช่ไอ้ตรงนั้นอ่ะไอ้ตรงฝั่งตรงข้ามเขาใช้ไม่ไม่ไม่ไร้สาร
ตรงนี้
อ้าวมีตันอยู่ข้างหน้า
ไปมา
อ่า
พ่อในนั่นหรือเปล่า
ไม่รู้
มะม่วง
ลูกไอ้ออมคนโตคนโตคนเล็กอายุเท่าไหร่เนี่ย
คนโตสิบหก
โอ้
คนเล็กอ่า
คนโตสิบหกแล้วเหรอ
คนเล็กสิบสาม
โอ้ เหรอโอ้
เหมือนในโอมเหมือนแม่ไม่มีผิดเลยอ่ะ
เออเหรอ ทำไมไม่เหมือนเตีย
ไม่แต่คนเล็กเหมือนเตี่ย
เออ
ว่าคนเล็กผมแดง
รถกทม
แต่เอาที่ใจแม่โอ้โห ทำอะไรก็ทำไม่ได้ แพ้ใครไม่ได้แพ้ไม่เป็น ได้หนังสือชมเชยจากนำเข้ามา
โอ้โหไม่ได้รถรวมเจอจากทรัมป์เลยเหรอ
อ่า
โอ้โห
แพ้ไม่เป็น
โอ้ โอ้โห
เชื่อยายไหมเนี่ยเชื่อยายทวดนะ
ก็ สามขวบไปเข้าอนุบาลรู้หมด เรียนหนังสือได้เป็นปั๊บ ก็ได้มามาเฮ้ย คนเรามันต้องแพ้ชนะนะลูก ถ้ามันพูดไทยไม่ได้ก็
พูดไทยได้เปล่า
ไม่ได้เลย
โอ้โห เอ้ย
ยิ่ง
ไม่พูดไทยเขาลูก
ยิ่งแอลไปนะนะ
ฮะ
มันมันพูดกับแอลคนเดียว
เนาะ
พอมีวันหนึ่ง ยังไม่ได้ไปรับเขาที่โรงเรียน แม่ก็เอานมให้ ขอบคุณครับคุณยาย โอ้ no
อ๋อเนอะ
เอ่อ can I not here เท่านั้นแหละมันก็ไม่พูดอีกเลย
แต่คุยกันคุยกับทวดด้วยไหม
สนุกไหม
คนโตนิสัยพ่อนิ่งเฉยเงียบเงียบ วาดรูปเก่งมาก แต่เจ้าคนที่สองเนี่ยโห ออกมาหน้าทอง
นั่นเป็น
นักเรียนทำอะไรนักเรียน
แต่นิสัยแม่ทุกอย่าง
ชาวนายุคใหม่เอารถเก๋งมาหนึ่ง
เกวียน
ควาย
เกียนเกียน
เลี้ยงควายเนี่ย
เปลี่ยนสมัยนี้
สมัยใหม่
เออควายมาเลี้ยงเอา
เวียนยุคใหม่
เปลี่ยนสมัยนี้
มีรถเก๋งรถปิกอัพโอ้ย
เมื่อวานมา เมื่อวานมาเปล่าไม่ใช่นะ
ในฟ้าก็ตามหาเจ้าไอ้นั่นเจอยังอ่ะ
เจอหมดแล้วเอ็ดนี่ก็มา เมื่อเดือนเนี้ยเดือนกันยาอะไรเนี่ยเขา เขาเกิดเดือนเดียวกันนะสิงก็ตอนนี้ แล้วเอ็ดนี่ก็อยู่ซันฟราน
นี่ดักปลาอะไรนี่
ใช่ใช่
เจ้าเอมมี่มันหนีไปไหน
เอ็มมี่ก็
นั่นแหละมันหนีไปไหนตามเจอแล้วอ่ะ
เจอแล้วเดี๋ยวนี้ก็มาตรงกันแล้ว ก็ถึงบอกในปั๊มไม่มาแล้วเนี่ย มันไป ตอนแรกก็ทะเลาะกับเมีย
จากกรุงเทพ
พอตอนหลังเมียก็โอ้
เอออันนี้ก็มาจากกรุงเทพ
เข้าเข้าใจเพราะลูกเขาไปหมดแล้วเขาเขาจัดการ ไม่ใช่ ให้แม่เลิกนะ
มาวิชาศิลปะอีกแล้วคราวที่แล้ว
นะ
ก็เนี่ยค่ะ
ก็ไปที่แล้ว
น่าจะเวียงวัง
เออแล้วเพียงวางมาเล่นอยู่นี่เหรอ
มาเรียนวิชาศิลปะหรือเปล่าคะ
เออ
ดา
เออ
นอนข้างหน้านี่ก็ประท้วงอยู่แล้วนั่นน่ะ
เอ๊ะทำไมมันมาชุมนุมประท้วงไว้
ตั้งเยอะตั้งแยะมันมาเล่นน้ำแค่นี้นะ
วัน นี้วันนี้ไม่ยินเสียงประทัดกันเลยนะแต่ก่อนนี้
โอ้ยมากมากกว่าเดิมค่ะเมื่อคืนนี้ยิ่งดึกกว่าเดิมยิ่งแบบ
ที่ไหนที่นี่ที่นี่หรือที่
นอนหลายตัวนี่น่ะน่ะเยอะเลยนั่นน่ะ
ที่นี่
มันมีข้าวมันมีเม็ดข้าวโอ้โห มันสนุกของมันน่ะ โอ้มีคนปลูกมากินนะมันไม่รู้ได้ไงนก
นี่แหละเป็นกอเล็กๆ
เนี่ยเขาเรียกพวกนี้นกมันรู้นกมันรู้นกรู้
เกี่ยวแล้วมันยัง
มีแต่ปูเท่านั้นน่ะ
นี่นี่เต็มหมดเลยเนี่ย
เห็นไหม
ปลูกข้าวเลี้ยงนก
มีแต่ปูเท่านั้นนะไม่รู้นกมันแสนรู้อ่ะ
มีหน้ามันมาทำรังเลยเนี่ย
อ๋อมาเล่นน้ำแถวนี้เหนื่อยก็กินข้าว
เนี่ยเนี่ย
กินข้าวกินน้ำทำรังแถวนี้
สบายเลย
ไม่มีใครไล่เลยอ่ะ
ชอบวันนี้
เออน้
ข้าว
นก
กี่เพื่อกี่กี่เดือนแล้วนี่
แปดเดือนกว่า
แปดเดือน
มันน่าจะพูดแล้วนะแปดเดือน
พูดสงสัยพูดก่อนดีๆแน่
ดีๆสองปีแล้วมันไม่ยอมพูดโอ้
ก็เออเล็กๆก็ไม่ค่อยพูดนะพอขวบครึ่งนะโอ้พูดเป็นประโยชน์เลย
พูดพูดเป็นประโยชน์เลย
แต่แกบอกว่า ทำไมไม่พาไปหาหมอตรวจดูสิ จะเป็นได้กันหรือเปล่าไม่พูดเลยนะ ขวบครึ่งพูดแล้วเป็นประโยชน์เลย
ตื่นเต้นเลย
อ๋อนาวงหงเต็มเลยนาวงหงอ่ะ เออต้นเนี่ยเต้นอยู่เนี่ยนะ โอ้นี่น่ะ
เอิญปีเดียวกันกับนิ่ม ปีเดียวกัน
คนขยะกระป๋องไปไหนเนี่ย
ปีศูนย์หก หกศูนย์หกใช่ไหม ปีเดียวกัน
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นไง
จะขึ้นรถ อ้าวใครจะขึ้นรถมาเลย
โอ้นักเรียนศิลปะโอ้โห
โอ้
นักเรียนศิลปะ
นักศิลปะมัมแมม
เหลืองแล้วครับท่านเขาใกล้เสด็จเกี้ยวแล้วล่ะครับ
ฮะ
เขาใกล้เสด็จเกี้ยวแล้ว
เกี่ยวได้เห็น
ยังมาสิเกี่ยว
นกมันเกี่ยวอยู่นั่นน่ะ
เหลือนกเนาะ เหลือนกก็พอได้เกี่ยว
ศิลปะ
นกมันหลายอยู่ทางนี้ครับ
โอ้โหนักศิลปะมือแดงหมดเลยโอ้โห
สถาปนิกค่ะ เขาสีผสมอาหารผสม
อ๋อ นี่วาดไส้เดือนเหรอ
แล้วทำไม
เวลาเขา
เพื่อนกันแค่สองคนเอง
เสี่ยงเมียงมันแข่งกันเอ้าไผ่สวาด วาดสัตว์แข่งกัน คนหนึ่งวาดช้างคนหนึ่งวาดสิงโตอันนี้วาดพืช ห้าตัว เออที่เดียววาดยังบอกไอ้ห้าตัวยังไส้เดือน <laughs> พืชห้าตัวเลย อ่าคนวาดช้างวาดสิงโตสู้ไม่ได้เลยไอ้นี่ได้ ได้ห้าตัวเสร็จเรียบร้อยไวด้วย
นี่แหละทำอะไรกันอยู่เนี่ย ต้ม
โอ้เนี่ยวิชาศิลปะ ส้มตำ โอ้เอาใครจะแซ่บกว่ากันให้รางวัล
ไปโดนอะไรมือแดง
พี่พี่
สีผสมอาหาร
ไปด้วยแล้วเกาะไปด้วยแล้ว
คือที่จริงเด็กพวกเรานี่นะมาเรียนที่เราเนี่ย มันไม่เหมือนข้างนอกข้างนอกมันกดดันมันเรียนมันก็อยู่ในกรอบถูกกรอบบังคับ ไอ้นี่มันสบายจะได้เล่นก่อนเล่นมัน ก็สบายสนุกสนานด้วย
มันอ้างพ่ออ้างแม่น้ำพอกูเป็นอย่างสั้นพอแม่กูเป็นอย่างสี่อ้างกัน
อวดกันนะ
คมกันเว้ย
มันต่างกันลิบเลย มันทางจิตวิทยาเสียมากเลยการเรียนทางโลกเนี่ยถูกบังคับตีกรอบอะไรอะไรต่างๆนานาสารพัด แล้วก็ไม่ได้สังคมนะ ไอ้นี่มันสังคมอยู่กับหมู่บ้านอยู่กับชาวประชาชนอยู่กับบวรมันมันก็เหมือนมันก็เหมือนไม่ได้ตัดขาดจากไอ้กลุ่มไอ้หน่วยเช้าไปเข้าห้องเย็นกลับมาทำการบ้านนอนเช้าแต่เช้าตื่นกินข้าวในรถไปโรงเรียนโอ้ เรียนจริงๆเลย
เป็นเช่นนั้นแหละ
อ่า
ที่ที่สำคัญ
โอ้ไม่มีความสุขเว้ย
ประท้วงใช่ไหม
มีความสุข
นกอะไรตัวตะคุ่มใหญ่ๆเยอะที่บ้านเรา
เขาปูดเหรอคะ
นกอะไร
กระปูตาโต กระปูตาแดง กระปูตาแดง
โอ้เยอะเลยนะ
มันนอนในดิน
ไม่กลัว
มันนอนดินนอนถนน
ทัวทัวขนทัว
มันนอนถนน
เราได้แอด แอดเหรอ เหรอ จะไปแกะ
ทัวทัว
อ๋อผมไปนู่นเหรอไปไปบวร
ไม่บวรแกะ
ให้เขาไปก่อนครับ
อ๋อเขาไปฝึกบวร
เราไปก่อน
หลับเลยเหรอบุญบุญ ฮะ
ตื่นเต้น
อ๋อไม่หลับเลยมันนั่นน่ะ
ชอบใจ
เยี่ยมเรา
เห็นมีเห็นมีหน่วยเลยอ่ะอ๋อหน่วยมันดินดินกบอยู่นั่นน่ะ
ยายเอิญนี่ก็ปลดเกษียณหรือเปล่า ฮะ จะเอิญปลดเกษียณหรือเปล่า อ้าว อ้าวทำไมมันมันบริษัทมันไม่ต้องปลดเกษียณได้นี่
เขาบอกว่า ต้นไม่รู้จะหยุดหรือเปล่าเนี่ยก็แต่ที่ติดต่อ
ที่เรามาเมื่อวาน
ไปอ่ะ
ที่เราหลงไป
เอองาน
เห็นบอกที่ บริษัทหรือว่าที่เพื่อนเพื่อนเขาเรียกป้าแหววเหรอ
ป้า
ป้าแหวว ชื่อแววรัก ชื่อแววรักแล้วทีนี้ประพังมันเขาก็เรียกป้าแหวว
หวานมากเลยอ่ะ
ป้าแหวว
เพื่อนก็เลยเรียกป้าแหวว ไม่มีใครเรียกเอิญเรียกแหววป้าแหวว
ป้าเอ้ย นี่ก็จะเปิด นี่จะตามแม่เลย
โอ้มีเงินกี่ล้านแล้วเนี่ยหาแต่เงินเก็บโอ้ย
ใช้เงิน เที่ยว
เฮ้ยมันจะใช้เงินอะไรกันนักกันหนาแล้วตัวแต่งตัวก็ไม่แต่งเที่ยวก็ไม่เที่ยวเอาเงินไปทำอะไร เล่นไพ่เหรอ
ไม่ไม่เล่นแต่ว่ากับเพื่อนกับผม ตากล้องมาให้เขาตากล้องไปมาเลยเอาเงินเขาแต่ก่อนต้องอ่านลูกไปสามบาท วางให้เพื่อน
ทางนี้พระอาจารย์แต่ต้นนั้น มันกำลังนั่นเลย กำลังเสียบ
กำลังต่อ เนี่ยมาต่อเลยเนี่ย
เยอะเลยเนี่ย
เออ
เยอะเลยเนี่ยกำลัง พระอาจารย์เนี่ยเยอะเลย
ก็อยู่ของมันไปต่อแย่มันทำไม
มาต่อเอาต่อเอาหรือมาต่อ
ต่อก็ต่อไปเสียเราไม่ต้องไปต่อ
อ้าวสองทางแล้ว
เจอกัน
สองทางแล้วมี มีวงเวียนแล้ว
เขียนยาได้ตัว
มีการ เอาเสื้อใส่ให้ ติดเย็บด้วย เย็บเทียน ดีแล้ว
อ่าใช่ผมยก อ๋อ ยัง ไปเรื่อยๆ
โอ้ยแปลงจังดนยังไม่แล้วเลย
มุงอะไรออกมาอีกเนี่ย
เห็ดคอกเห็ดคอกเห็ดคอก
โอ้โหเทออกมาเดี๋ยวเทปูน
โอ้อีกสามปีจะได้อยู่บ่เลยเนี่ย
เอาดินมาจากไหนมากองกอง
ประชุมกันอยู่
ยวนอพยพ ยวนยวนอพยพ
ก็มี
สวย
เออสวย
สวยอพยพ
เมื่อวานมา
ว่าไงสวย สวย
สวยอพยพ
สวยอพยพ
โอ้ย ดูสวยอพยพ
ไปไหนกันหมดล่ะ
บ้านเขาอยู่
เขาป้า
ที่วันหนึ่งป้ารีบทำเรื่องเอกสารค่ะไม่ได้ออกมา
แหมเอกสารอะไร
ว่าจะมากินข้าวป่าด้วยนะ
เอ้าป้าก็มาด้วย ไปแอดแหละ
ครอบครัวใหม่
โอ้
บ้านป้าคนมาแวะค่ะ
มาเพราะหลงทาง
มันขับรถ
มาเพราะหลงทาง
เฮ้ยมาถึงได้ไงวะ
ขับรถโก ทางคันแท้ค่ะ เพราะว่า
ทางคันแท้ยังมันขึ้นต้นคันแท้ ยังปลายังมันขึ้นต้นคันแท้
ปลากระถินยักษ์กระถินยักษ์นะคะ
แล้วถ้าน้ำท่วมก็ปลูกบนคันแท้
ปลูกปลูกปลูกคันแท้มัน
เนี่ยตอนนี้ก็ปลูกเต็มหมดแล้วค่ะ
คันแท้ปลูกปลูกบักทั่วพุ่มนะคะพ่อ ทั่วพุ่ม ตอนนี้ก็ คิดยังบ่ออกก็เอาคันแท้ไปก่อน
น้ำคุณมาด้วยเหรอ
สาวน้อยแอบกินนมนี่
โอ้ น้องคุณก็มาบ่ฮะ
เห็นอยู่นี่
อยู่ตรงนี้ไง
โอ้ย
ชุดสีชมพู ชุดชมพู
เห็นด้วยอยู่ในลูกโอ้ รู้จักกันไหมรู้จักกันไหมโอ้
โอ้ย
เลยคุณฟ้าใสเลย
คงสงสัย โอ้มาจากไซ
เลยเจอแล้วเจอแล้วเนี่ยแฟนคลับเลยฟ้าใสเลยเอา
โอ้ยจะ
กำลังกินนม
รู้จักกัน
ขัดจังหวะขัดจังหวะ
รู้จักกันบ่ รู้จักกันบ่รู้จักกันบ่โอ้ยตา ตาแป๋วมาได้ไงไม่ไหวมาเฮ็ดสวนซอยเด้อ โอเคโอเคจับมือแน่นๆหน่อยโอเค
โอเค
โอเคจับมือแน่น
สนใจสนใจเอา
สัญญาเด้อ รีบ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  โอเคโอเค โอเคโอเค
นี่ตาเวน เขาสัญญากับพี่นะว่า สิบสี่ปีก็จะกลับมาอยู่
โอ้
แสดงว่าใช่
แล้วใส่ชุดชุดสีชมพู
จริงๆนะสัญญานะสัญญานะ เด้อมาช่วยเด้อ ช่วยเด้อ โอ้ย
ที่ไหน
โอเค
โอ้โห
น้ำแล้วก็ติดต่อช่างขุดบาดาลค่ะ อนุบาลนี่ก็มาเดินเสิร์ชหา
อะไรขาดแรงงานขาดแรง
โอ้ยจะจะสร้างวังสร้างเวียงจริงๆเหรอ โอ้โห ก็บอกให้ไปอยู่เรือนเหลืองเรือนเขียวนั่น
ไปไปนอนแล้วค่ะมันมันฝนหัวค่ะ
โอ้นี่ไม่ฝนบ่หัวบ่ตัวเนี่ย
อันนี้มัน
โอ้โห ขนาดเพื่อนบางไงฝนหัวอยู่สิฝนบ่หัวเว้ย
แต่ว่าห้องทั้งท่านก็ไปถูไว้แล้วค่ะไปถูไปแตนตอดสองมือ แล้วก็ตอนรับเขาบดีเนาะ แตนตอดไข่โอ้ยเบิดมือเลยค่ะ แต่ว่าเมื่อคืนก็ไปจอด
ไม่อยากให้มันเป็นชาวนาที่นี่เหรอ หลวงพ่อไม่ค่อยสนับสนุนเลย หลวงพ่อบอกว่าให้มาทำเกษตร
เดี๋ยวหนาหนาวก็ไปแล้วค่ะหนาวนี่ก็ไปหยาดกันนอนเนาะ
โ
โอ้ยกราบขอบพระคุณค่ะน้องปูนน้องปูน น้องปูน
กินข้าวน้ำเด้อ
สัญญาเด้อสัญญาเด้อ
แฟนคลับเยอะเว้ย ใครก็รู้จักเราหมดเลย มันเจ้าหอมอ่ะถามทำไมรู้จักหอมคุณ
ข้าวเนี่ยก็ถือกระมังกับช้อนไปในครัวใหญ่ๆแค่
กระยาย
ไม่รู้นะว่าเด็กหิวอ่ะ
อ้าวเขาจะลงแขนเขาจะลงแขนนะ
มากับน้องปุ่น มากับน้องปุ่นไม่กลัว
น้องหนักไหม
โอ้โหดีจัง นิ่ม
เนี่ยเอาใหญ่กลับกรุงเทพจังเลยตอนนี้เพราะว่าตอนชอบให้ไปทำงานทำธุระเขา บอกแม่ต้องไปทำ
เออเมื่อดังขามาเหรอ
หาแรงขาไม่เจอ
ฮะตอนขานี่ ค่อยกินขาจะไป
เดินทางมาเหรอคะ กำลังเดินทางมา
มาวันนี้
ค่ะไม่น่าเขาไม่รับโทรศัพท์
โทรเท่าไหร่ก็ไม่รับ
เขามาวันนี้ แล้วก็